กลุ่มคนร้ายนะคะได้ยิงหนุ่มเชื้อสายมอญนะคะดับคามุ้งค่ะ พลตำรวจโททวัฒน์เคนยาสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีรับแจ้งเหตุมีผู้ถูกอาวุธปืนเสียชีวิตที่บ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับสาม หมู่ที่หก ตำบลสวนกล้วย อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกสูงบริเวณใต้ถุนบ้านพบนางสารวรรณบรรณการอายุ สามสิบแปด ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวนั่งร้องไห้อยู่ข้างมุ้งสีขาวที่อยู่บนเตียงนอนตรวจสอบภายในมุ้งพบศพนายมิวซอสัญชาติมอญอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสามีของนางสารวรรณถูกยิงอยู่ที่บริเวณหน้าท้องสองนัดชายโครงด้านซ้ายหนึ่งนัดและแขนซ้ายอีกจำนวนหนึ่งนัดสอบสวนนางสารวรรณทราบว่าก่อนเกิดเหตุตนตื่นขึ้นมาทำกับข้าวเพื่อที่จะนำไปขายที่ตลาดเมืองบ้านโป่งในตอนเช้าเมื่อทำกับข้าวเสร็จแล้วก็เข้าไปอาบน้ำแต่งตัวจะไปขายของแต่ในช่วงนั้นได้ยินเสียงหมาเห่าตลอดแต่ก็ไม่เอะใจเพราะปกติทุกเช้าจะมีรถเก็บขยะของทางอบต.สวนกล้วยมาทำการเก็บขยะซึ่งหมาก็จะเห่าตลอดขณะนั้นเดินเข้าไปเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดจากนั้นก็ได้ยินเสียงของผู้ตายร้องเสียงดังตนจึงรีบเดินออกมาดูก็พบว่าสามีถูกยิงตายแล้วส่วนสาเหตุนั้นไม่ทราบว่าเพราะปกติผู้ตายเป็นคนดีไม่ค่อยสุงสิงกับใครเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานในเบื้องต้นคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนและน่าจะมาดักซุ่มรอจังหวะที่ภรรยาของผู้ตายเข้าห้องน้ำจึงได้เข้าไปตลบมุ้งจ่อยิงจนเสียชีวิตดังกล่าวส่วนสาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการสอบปากคำภรรยาของผู้ตายอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุของการมาตลบมุ้งยิงในครั้งนี้นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้สืบทราบว่านางสารวรรณนั้นเคยมีสามีมาก่อนแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนแต่สามีนั้นไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมแต่ก็ยังคอยมาดูแลนางสารวรรณอยู่จนกระทั่งนางสารวรรณนั้นไปมีสามีใหม่ซึ่งเป็นชาวมอญอาจจะเป็นเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนร้ายมาจ่อยิงคามุ้งดังกล่าว
โทรไปแล้ว ใครไม่มา เอ้ย โทรตามเจ็ดเจ็ด โทรตามเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดว่าไงรู้ป่ะ ไม่กล้าอยู่
แล้วนี่นี่ลูกแฟนเก่า